เอาครับ เจ้าภาพมาถึงแล้วครับกำลัง แพ็คตู้ครับ24ใบ หวานเจี๊ยบมิวสิกเนี่ย หวานเจี๊ยบมิวสิก เข้าไปติดตามเลยนะครับ
ว่าไง งานได้ตั้งไหน ตั้งหลังงาน พอได้ไหม รุ่นนี้ละ ไม่ได้ยับก่อนเดี๋ยวเป็นไง
เรื่อง
แม่ตัวนี้บ่ต้องพูดว่าตัวนี้
คุยไปแล้ว
กินปลาของตัวนี้บ่แม่ตัวทั้งถึง โอ้ยพ่อแม่เจ้าแม่เจ้าขอตัวอะไรไหนเอามันตายตาย
เฮ้ยถอยเนี่ย
โอ้ย
บ่ยอมเลยละ หมดไหม หมดยัง เอาเลยมา
เดี๋ยว
ว่ามันโยกออกไปพอดีเนาะ สองแล้ว
อายุกี่เกี่ยวมาเจอเรื่องงอเจ้าอยู่เจ้ากังนี่หรอ
อยากได้ของก๊อปไหมเนาะ อยากได้ของก๊อปไหมเนาะ
อันนี้ของก๊อฟนี่
ถอยไปเจ้าของนะ
เกี่ยวว่ากินมาเลยนี่
ของอยู่
ใช่ไหม
ของอยู่ที่นี่
เอ็งเสียงหมูเสือ
จะก็มาของก็มาใส่ โอ้จบพอได้วะ พอสองเครื่องนี่ ใครได้กว่ากูแล้ว
นี่จะดำ จอดเดี๋ยวแล้วดำเลย
อันนี้ไม่ใช่เก็บไปเข้ามา
นี่แหละเขาเลยว่า
พริกได้ยี่หรอรถมันต่ำ
ติดแข็งไง ตายเมื่อเจ้า
โอ้ย
อยู่ไล่เดียว
ไปหน่อยกัน
หมุนเนาะหมุนอีกแล้วโอ้โห
โอ้
แล้วเจ้าถอยอย่าง
ไปแล้วพุ่นเจ้าไปพุ่น
มันจะได้ว่าปลุก เรียกตัวก่อนเองวะ
เกมบอก
หมุนได้ก็หมุนหมุนอยู่เลย
ไก่ตีกูได้ ไก่ตีกูได้ธรรมดาได้
โอ้ยไก่หมูตกสิหน้าสีชีนี่แล้วเจ้า
นี่เบิ่งลักษณะเขาหมุน
นั่นสิเกี่ยม
นี่เขาหมุนอ่ะ
จำมาแน่สิ
นี่
จำมาแน่สิ
อันนี้แม่นบ่เนี่ย
หมุนมาได้ว่าดิลิ้น
เอาถึงมัน เออ เอาจัดก่อน ออกให้เราได้ซะ หมุน โอ้
โอ้ยไม่เลย
ยังไม่ข่าวว่าได้
โอ้ย
เย็นคูเลยเจ้าอ่ะ นั่นว่าเดี๋ยว
ยังก็ไปทำให้อย่างนั้นฮะ
ปัญหาโลกแตก
โอ้ยสูตรมือแตกใครว่าเอาดอกสูตรมือแตกอะ
เรียกเขายังไหวว่าแล้วเนี่ย
หามกันเลยหามซีเลย
มันอยู่ตรงนี้ ละทานนี้ ไป
ตั้งไปข้างไม่หมุนหมุน
อยู่ให้หันหมด
เดี๋ยวนะ
ได้ไหม
ไปแล้ว
เออ สาวเฉยกันได้เนี่ย
หมดไปหมด เลี้ยงนี่บ่หมดเด้ดิ
เบิร์ดครับผม
เดี๋ยวตั้งหลายใบ แล้วสี่ตัวแล้วสิ แล้วสามเบอร์พอดีลงหนึ่งขึ้นเนอพอดี พอดีเลย
เนี่ย เอาส่งจับขุดเลยส่งถึงทั้งไหนเลย
อย่างไร
เออไม่ยากหรอก เออ แล้วเราอีกไป ตัวนี้เอาใส่ตัวเด้อตัวนั้นใส่
ทีนี้เพิ่นมันอยู่ใส่นี่เพิ่นอยู่ใส่เด้อ
ใส่ครับ
ตัวนี้ตั้งไว้เพิ่งวันเดี๋ยวเอาตัวนั้นมาสอดเขาตั้งแต่พอดี
พอกันเพราะว่าก็ได้ไปใส่เขาพร้อมกันตีใส่ไปเลยก็ได้
อีสานมาลันก่อขึ้นมีคลิปตุลำโพงว่ะ
มีดอกว่าล่ะคือเบา
บอกแล้วอยู่ข้างหน้าเนาะทำไมกันทำไมกันตั้งหลักไหมกัน
โอเคครับ24ใบ
เอาอีกไว้ดอกจุดตัว แถวไอ้เพิ่มฝังนะยังเหลืออยู่
เอานี้ว่างๆเต็มรถแล้ว
แจมให้แล้วพี่เกียงเหลือต้องเอาเงินตี
โอ้ไป
โอเค
ไป
ไทยนะแบบนี้ไทย
ลอยนะครับ
ยืนอยู่ดักยืนอยู่ดักนะ
24ใบ
โอ้ยืนอยู่ยังไง
เต็มรถพอดีครับ
สุดยอดครับ ดอกรุ่นไหมครับ ดอกแดง
รอบ่ครับนะแบบ
บ่แม่นมอนเตอร์เด้ดอกแดง
<laughs> ต้องดอกแดงคนไม่เข้าใจ <laughs> ลุงว่ามาซื้อมาเช้านี่มาซื้อดอกมอนเตอร์มอนเตอร์ท่านปะ
โคราชเนี่ยครับ บอกติดตามเลยเด้อครับ
เราไปใส่ตู้ไอ้นั่นไหม
เดี๋ยวใส่ปิดฟังนี่ก่อนเดี๋ยว
ดูแล้วครับ ไม่นะครับผม
มอนสเตอร์ ทัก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  เอาโลโก้มาสองอัน
ไม่ได้หรอก
โอเคครับ ฝากเบอร์โทรนะครับ ผู้สีไปจ้าง ทุกขางรถเอาบอกเลย
0856301572 ครับผม
บ่แม่นแต่เครื่องเสียง
ฝากน้องใหม่ด้วยครับ
รับสร้างบ้านพร้อม
ครับผม
ติดต่อผู้ใดอยากสร้างบ้าน เราฝีมือขั้นเทพเลยเด้ เดี๋ยวพอกันชิปหนาครับ
ครับผม